สวัสดีจ้าพี่น้องสุผู้สุคน เอ่อ อันนี้ หนูอยากให้ ให้ได้เคลียร์ อันนี้ก็คือรอบตะกี้ หน่อยเพิ่นส่งมาจั่งซี้เนาะจ้ะแต่อันนี้นี่มันแตก หนูบ่รู้ว่ามันเป็นเพิ่นจะส่งมาให้ฟรีหรือว่าแถมหรือว่าจั่งใดแต่เพิ่นก็เลยถามว่าจะเอาบ่จั่งซี้น่ะหนูบ่รู้ว่ามันจะแตกเป็นฝาจั่งซี้แม่นบ่ล่ะแต่หนูก็บ่ได้ใช้ พี่น้องเข้าใจบ่มันอันตรายถ้าเข้าคอเขาอิหยังคนจั่งซี้น่ะมันจะเอิ้นเข้าคอเด็กน้อยหรือว่าเข้าคอผู้ใหญ่ เฮาสิไปรู้อิหยังแม่นบ่ล่ะว่าอิหยังในนี้ในแต่ในนี้บ่มีหยังอิหยังจั่งซี้แม่นบ่ล่ะ หนูก็จะเอาไปทิ้งเพราะว่ามันจะไปส่งต่อให้ผู้อื่นบ่ได้เฮาจะไปทำให้คนอื่นอันตรายบ่ได้เฮาต้องคิดแม่นล่ะจ้ะแม่นบ่ล่ะจ้ะนี่ พี่น้องกล้าส่งให้คนบ่ อันนี้ตั้งแต่รอบที่แล้ว เอ่อ เท่าไหร่เกือบปีนึงแล้วบ่ หนูเก็บไว้หนูบ่เคยได้ใช้ เพราะว่าหนูจะเอาไปทิ้งเพราะว่าหนูอยากอยากจะเบิ่งว่าเลาสิส่งอิหยังมาอีกบ่ที่มันเป็นจั่งซี้หนูก็คิดว่าเออน้ำใจเออเก็บไว้แต่หนูบ่เคยเอามาใช้บ่เคยเอาลงมาหนูเอาไว้ข้างเทิงบนตู้บัดทีนี้ อันนี้ รอบสุดท้ายอันนี้แม่นบ่จ้ะเบิ่ง เจ้ากล้าส่งให้คนบ่หนูถามพี่น้อง หนูอยากถามแม่น้อยแม่น้อยคิดจั่งใด สมกับหนูฮักเจ้าบ่ ถ้าหนูส่งจั่งซี้ไปเจ้าเจ้าสิคิดว่าจั่งใดเจ้าสิโวยวายแม่นบ่เจ้าต้องว่ามึงสิส่งมาหยังแต่เจ้านั่นยามเจ้าส่งให้คนหนูถามเจ้าดูเจ้าคิดจั่งใด เจ้าว่ามันจะมีเชื้อโรคบ่ เจ้าเบิ่งเอา อันนี้มันบ่แม่นเป็นอันนั้นมันเป็นคือแม่ถ้าเจ้าจะเปลี่ยนนิสัยเจ้าก็เปลี่ยนได้เดะเพราะว่ามันมันบ่แม่นแค่แบบว่าตอนนี้เราเอ่อ บ่สบงบ่สบายอิหยังเพราะแม่ทำมาตลอดแม่เข้าใจบ่แม่ทำอันนี้แม่ขนาดจั่งซี้แม่ก็ยังกล้าส่งเป็นหนูบ่กล้าส่งให้คนหนูเอาทิ้ง มันไปส่งต่อให้คนบ่ได้ อันนี้อันรอบสองอันนี้เจ้าเคยใส่แล้ว แม่เข้าใจว่านี่เฮามันแฮ่งช่วงอันตรอกอันตรายอันใดแฮ่งเชื้อโรคอันกันง่ายแม่เข้าใจบ่ แม่ทำได้จั่งใด สมที่หนูฮักเจ้าบ่ สมที่หนูฮักเจ้าเจ้าอยากให้หนูเป็นเชื้อโรคเจ้าอยากให้ลูกหนูเป็นเชื้อโรคเจ้าเข้าใจบ่ ถึงสิล้างออกจั่งใดมันบ่สมควร ถ้าสิซื้อใหม่น่ะ ถ้าสมมุติว่าโอ๊ยมันแพงอันเอาไปล้างไปหยังอันนั้นคนเฮาน่ะ นี่มันเจ็บในอก เจ็บบ่สม บ่สมเลย หนูเพิ่งมาเปิดเบิ่งบางเช้า เพราะว่าอันที่ของอันรับมาหนูก็กองกองไว้เพราะว่าหนูบ่ได้สนใจนั่นหนูสนใจลูกหนูกว่ามากกว่าลูกหนูหายใจบ่ออกจนตัวขอบตาอันนั้นอันนี้ หนูจะต้องได้พ่นยาให้ลูกแล้วอันนี้ หนูอยากจะถามว่า เจ้าขายจังไหน เจ้าขายจังไหนแม่เจ้าขายจังไหนบ่แม่นเจ้าว่าเออยามมีเงินจังสิมาอันอันคงต่อ อันจังจ่ายไปให้เจ้า หนูถามแน่ หนูอยากจะได้เป็นหนี้จังจังซี่จังซี่ตลอดบ่อันนี้ก็บ่รู้ราคาส่งมาอย่างเดียวแล้วก็จังมาคิดเงินนำเฮา เจ้าถามว่าหนูอยากทำจังซั่นตลอดตลอดตลอดชีวิตบ่หนูบอกว่าบ่บ่บ่เอาบ่เอา มันบ่แม่นแค่ว่าหนูจะบ่มีเงินจะจ่ายเจ้ามันเป็นคำว่าเจ้าคือการเคารพคำยามคนเขาปฏิเสธหรือยามคนบอกบ่มันอยู่ที่ตรงนั้นแม่เข้าใจบ่แล้วมันอยู่ที่ตรงนั้นน่ะคือ ถ้าเจ้าฮู้ว่าเอ็นเอ่อหนูบ่มีเงินหนูบ่มีอิหยังคือเอ่องานประจำหรือว่าต้องมีเงินเดือนอิหยังคือเจ้าอิหยังสิแม่เข้าใจบ่แม่ต้องคิดเห็นอีกฝ่ายนึงแม่อย่าอย่าคิดแต่จังซี่แม่ล่ะอันนี้นี่แทงใจหนูมาก อันนี้ล่าสุดที่ไปรับของพร้อมกัน หนูอยากจะถามแม่ถ้าหนูเงียบหนูก็โง่ หนูบ่ปกป้องลูกหนูหนูบ่ปกป้องตัวหนูเองเจ้าเข้าใจบ่เจ้าส่งมาได้จริงไหนหนูอยากถามเจ้าด้วยเจ้าเอาหยังคิด ฮะ เจ้าบ่ต้องมาหลังไม่เจ้าหูบ่ถ้าหนูบ่เว้าผู้อื่นเขาสิหูบ่ เจ้าโลกเจ้าเลิกกันมโนโลกสวยเจ้าก็บ่อยากให้คนให้เห็นความจริง หนูทนบ่ได้มันบ่เป็นหยังเจ้าเข้าใจว่าเจ้าสิบ่คบหนูก็สร้างแต่หนูบ่ได้ไปเคยเฮ็ดหยังบ่ดีกับเจ้าหนูอยากเว้าส่ำนั้นนะแล้วหนูก็บ่เคยไปปล่อยให้เจ้าอยู่โดดเดี่ยว กลางถนนอีหยังจังซั่นเจ้าอาจจะรู้ตัวเองแต่อันนี้มันไม่ใช่ เจ้าบอกว่าเจ้าฮักลูกฮักหลาน ฮักหม่องใดจ๊ะ หนูก็เป็น เอฟ ซี เจ้าคนหนึ่งนี่บ่เจ้าฮัก เอฟ ซี เจ้าเฮ็ดเจ้าเฮ็ดจังซี่บ่จ้า ร้อยหนึ่งบ่ ถ้ากระปุกนี่ร้อยหนึ่งค่อยใช้เจ้าฮอดสองร้อยพุ่น ถ้าจำเป็นเป็นคนป่านนั้น หนูแฮงอันนั้นทุกข์ยากก็เจ้าหนูก็บ่เคยเฮ็ดจังซี่ให้คน จังซี่น่ะหนูอยากถามว่าเจ้าบอกว่าเจ้ามาอยู่สวีเดนเกือบจะยี่สิบปีเกือบจะยี่สิบปีเจ้าบ่พัฒนา เจ้ามีแต่บอกว่านี่เจ้าเก่งเจ้าอันนั้นพัฒนาแบบใดเจ้ากล้าเอานี่ไปให้โรงพยาบาลให้เขาเบิ่งบ่ว่าตรวจว่ามีเชื้อโรคหยังบ่ หนูถามเจ้าดู มันสิบ่ง่ายกว่าบ่เจ้าเอาไปทิ้งอยู่เฮียนเจ้า เจ้าส่งส่งส่งเพื่อจะส่งของเสื้อเสื้อผ้ามาให้หนูหนูขอบคุณมาก แต่เจ้าจะยัดแนวอื่นใส่เพื่อจะให้มันเป็นหลายกิโล มันถูกบ่จังจะจังจะคุ้มค่าส่งเพราะว่าหนูไม่ได้ต้องการหยังที่เจ้าส่งมาต้องการแค่ที่เสื้อผ้าที่เจ้าจะให้สุดสองสุดเออเอานี่เออเอานี่แทรกไปน้ำแทรกไปน้ำมันก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น เจ้าเข้าใจบ่เจ้าต้องเป็นคนที่รีดคือต้องชัดเจนให้มันตรงให้มันอันนั้นหนูเงียบมาหลายแล้ว มันบ่แม่นเฉพาะแต่กับแม่ หนูเป็นคนชัดเจนจังซี่กับสุคน ผู้ใดทนได้ก็ต้องทน เพราะว่ามันเป็นเรื่องจริงหนูอยู่กับเรื่องจริงหนูบ่ได้อยู่กับเรื่องมโน หนูขอจบคลิปซ้ำนี้แม่จะเอาจังไดเจ้าสิขายเท่าใดนี่หนูสิบ่ได้ใส่แต่หนูจะเอาไปให้คน ผู้ใดอยากได้มาเอาอยู่บ้านแม่ตายเลย หนูยอมซื้อแต่หนูบ่ได้ใส่เอาบ่แต่หนูอยากจะรู้นี่น้ำใจหนูที่เคยมีให้เจ้าข่อยเคยโซจังซี่ให้เจ้าบ่เจ้าคิดเห็นนี่บ่เจ้าคิดจังไดขนาดเมืองไทยเขายังบ่ใส่สวีเดนเขาเห็นน่ะเขาจะเบ้ปากใส่เจ้าเจ้าคิดจังไดนี่บ่อนามัยของเจ้า เจ้าบอกความจริงโตโตจริงของเจ้าออกมาเลยดีกว่านะ แม่หยุดได้แล้ว ถ้าแม่หยุดน่ะ หนูบ่เคยเฮ็ดอีหยังผิดใจเจ้านะ เจ้าก็ฮู้อยู่แล้ว แต่อันนี้มันมากเกินไปบ่จ้ะอันนี้อันล่าสุดเปิดถุงล่าสุด หนูเพิ่งมาเบิ่งมื้อเช้า อันใดอีกแน่ที่หนูจะบ่เอา อันใดอีกแน่หนูต้องมาเปิดมาเคลียร์หนูเห็นอันนี้หนูหนูน้ำตาตกเจ้าเข้าใจบ่แม่ เจ้าเข้าใจบ่เลิกหลอกคนได้แล้ว มันบ่ดีแม่